สวัสดีครับ ตอนเช้า ตื่นแต่เช้าครับ วันนี้ก็มา ทำการปั้น serpico ต่อครับ ยังไม่เสร็จครับ วันนี้ก็ว่าจะเอาให้เสร็จครับ ปวดหัวกับชุดไฟครับ มาดูกันครับ ข้างในก็จะเป็นโครงนี้ผมเลาะหมดแล้วนะครับ เลาะเบาหมดแล้ว อันนี้ทำเป็น กล่องไฟแดดนะครับ กล่องไฟแดด กล่องตัวนี้ก็เป็นกล่องแต่งครับ พันเก้าครับของช่างรัก ตัวชาร์จไฟก็ใช้เป็นของ Honda Nova Dash ครับ คาบูครับ เล่นเป็น K ครับ ฟอนต์ปากครับเป็นสามสิบ เป็นสามสิบมิลครับ ลีดตัวนี้ผมได้ใส่ไปแล้วนะครับ ลีดตัวนี้ใส่เป็นลีด V-Port V-Port สามครับ ตัวนี้เป็นลีดของแท้นะครับ ตัวนี้เป็นพันเชอร์ครับ ทำแถบไฟแดดมาแล้วนะครับ ตัวนี้ โซ่ก็เลือกใช้เป็นสี่หนึ่งห้าครับ ข้างหน้านี้สิบสี่ครับ ข้างหลังนี้ สามสิบ สาม สามสิบสองนี่นะครับ โชคหลังก็เลือกใช้เป็นตัวปรับ rebound ได้ครับ เป็นของ มองเห็นไหมครับ เป็นของเจสซี่ครับ ช่วงหลังก็เป็นโครง โครงมีเนียมครับ ไม่เบาเบา ล้อหลังก็สิบแปดครับ ขนาดไซส์สองสองห้า เสื้อก็ได้ทำการยิงทรายน้ำครับ ใสสะอาดครับ ยิงทรายน้ำตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับ ห้าร้อยครับ บนล่าง แข็งก็ยิงทรายน้ำครับ ไหนเราจะเก็บรถทั้งทีก็เก็บให้ ให้เลี่ยมครับ ที่เหลือก็ขัดหูขัดตาก็นี่ครับ แผงคอครับ ตัวนี้เป็นแผงคอเดิมอยู่นะครับ จะเปลี่ยนเป็นของ แซด เอ็กซ์ ครับ สั่งมาแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ ประกับตัวนี้ก็เอา เอาของ ที แซด ไปก่อนครับ แล้วค่อยเปลี่ยน ไม่มีตังค์ครับ ปั๊มบนนะครับ ผมก็ใช้เป็น ฐานดำครับ ของแท้ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ข้างในนะครับ มาดูฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีอะไรล่ะครับ ฝาคลัตช์ครับก็ชุบ ฝาสตาร์ทก็ชุบโครเมียมมาครับ ท่อก็เป็นของน้าแดงบางทรายครับ กระดกชิดนะครับ วันนี้ก็จะใส่ปลายครับ ช่วงเย็นๆก็จะมา ทำให้มันเสร็จต่อครับ วันนี้ก็ ก็น่าจะเอาให้เสร็จครับ เพื่อนๆรอติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกัน